ผมจะมาบอกเทคนิคการเก็บแต้มแบบโคตรเร็วเลยนะครับของ Riktor หลายคนเนี่ยขอมากันเยอะมากเลย เฮ้ยทำไมพี่เมฆเก็บแต้มแบบเร็วโคตรเลย สอง วันเนี่ยแต้ม ห้าพัน ผมมีไอเทมลับนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปว่ามันดียังไงแล้วก็มันมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามให้กันแล้วเนี่ยไปดูในเกมกันเลย ก็อยู่กับ โฟร์เยส นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการเดินเกมของ Riktor นะ มีน้องคนนึงเนี่ยถามมานะครับว่าทำไมเก็บแต้มเร็วแล้วก็ Execute เนี่ยมันเล่นได้ไหมพี่เมฆก็นี่เลยครับวิธีการเก็บแต้มให้เร็วนะ คือหนึ่งเลยนะครับ เราต้องเล่นให้มีส่วนร่วมกับทีมเยอะๆนะ เช่น roam เนี่ยต้อง assist เยอะนะครับ แล้วก็รับ damage เยอะนะ ถ้าเป็น tank แต่ถ้าเป็น fighter assassin เนี่ยจะวัดที่จำนวน kill นะครับ kill เยอะก็จะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้เหรียญเงิน fighter เหรียญทอง fighter นะครับ ซึ่งไอเหรียญนี้เนี่ยจะทำให้เราได้ค่าพลังเยอะนั่นเองนะครับ ยิ่งได้ เอ็ม วี พี ด้วยได้เหรียญด้วยเนี่ยหูยบอกเลยว่าผมบวกเกมนึงเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ แต้มถึง สามร้อย แต้มเลยนะครับ ช่วงแรกๆที่เก็บนะ แรกๆเนี่ยผมก็ใช้ flicker นะ แต่ว่าพอมาใช้ Execute เนี่ยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากกว่านะ เพราะว่า rank นี้เนี่ยเข้าถึงตัวง่ายนะครับ ถ้า rank ไม่ถึง Supreme เนี่ย Riktor จะเข้าถึงตัวฮีโร่ศัตรูง่ายมาก แต่ถ้า rank สูงขึ้น Supreme ร้อยดาว เขาจะเริ่ม safe แล้ว carry จะไม่ค่อยแหลม หรือว่า roam เนี่ยจากการ carry ดีมาก แต่ถ้า rank นี้เนี่ยมั่นใจว่าเรายัดถึงตัวเนี่ย Execute ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ คือผมเนี่ยจะเน้นแรกเลยนะ เพราะว่า Riktor patch นี้เนี่ยส่วนใหญ่จะออก full tank ละ เม็ดส้มประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออก full tank นะครับ สาย damage เนี่ยไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำเลย เท่าที่ดู Riktor เม็ดส้มมาหลายคนเนี่ย ผมถามตรงๆเขาก็ตอบตรงๆนะว่าสาย damage เนี่ยมันดีไหม มันดีนะครับ ตรงที่มัน act ได้ อ่ะเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้กันก่อนนะ เห็นไหมครับว่าจบ damage ได้เนี่ยเลือดเด้งรัวๆเลย อันนี้ก็เป็นข้อดีนะ แต่ว่า flicker เนี่ยมันจะทำจังหวะให้เพื่อนได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าพูดถึงการเล่นแบบหิวแต้มเนี่ย มาเป็นทีมมากับตี้เนี่ย Execute ยัดได้เลยนะครับ แต่ถ้ากดโซโล่เนี่ยไม่แนะนำเลยนะ กดโซโล่เนี่ยบางทีเราต้องทำเพื่อทีมนิดนึงนะ แต่ถ้าเจอทีมที่ไม่ไหวจริงๆก็ลองดูหน่อยก็ได้นะครับ Execute ลองดูได้ แบบว่าเฮ้ยวันนี้ซวยจังวะจับคู่ทีมแบบทีมไม่เอาอะไรเลยเดี๋ยวกูล้วงเองเลยอะไรประมาณเนี้ยได้นะ กลับมาที่เรื่องสาย damage กันต่อเลยนะครับ สาย damage เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเล่นเอาไฮไลท์นะ แบบงัดทีเดียวตู้มหายเลยนะครับ แต่ว่ามันเล่นยากมากๆนะ กว่าจะได้ไฮไลท์เนี่ยบางทีเขาก็เล่นหลายเกมเลยนะครับ จุดแข็งของ Riktor ใน patch นี้เนี่ยคือหนึ่งเลยนะ damage จาก ulti มีนะครับ ขอแค่ยืนไฟได้ ขอแค่ยืนได้นานนะครับ patch นี้เนี่ยมีฮีโร่ไม่กี่ตัวที่ยังใช้ก่อไฟได้นะ Riktor ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ช็อตนี้ก็เข้าสวยนะ เก็บมาสองตัวเลยนะครับ ถามว่าน้องซิลเนี่ยกำหมัดไหมอ่าน้องเนี่ยกดกับผมนะ เกมนี้ผมมากับออฟเลนแล้วก็ป่านะครับ อย่างที่บอกนะ ให้ไปกับเพื่อนนะครับ ไปกับเพื่อนเนี่ย เพื่อนจะได้ไม่บ่นนะ แต่ถ้าไปคนเดียวโซโล่แรงเรา execute ไป last ทีมเลยเนี่ย มันก็ไม่ได้นะ แล้วอีกอย่างเนี่ย เราต้องมั่นใจว่าเราเล่นได้นะครับ มีเงินเราต้องมั่นใจว่าเราเนี่ยทำให้เพื่อนได้รับ damage ได้ ตรงนี้ผมก็พยายามเล่นนะ แลก carry ฝั่งเขามาได้นะ ตรงนี้คิดว่าไม่รอดละ แต่ว่าอย่างที่บอกเลยครับ skill สอง Riktor เนี่ย สามารถกัน damage ได้นะ แล้วก็ใช้กันทูเลนได้ด้วยนะครับ มาดูจังหวะนี้นะ คือต่อให้ mage ไม่มารับเนี่ย ไม่ตายนะครับ ไม่ตายนะ แต่ตรงนี้เนี่ยบ่งบอกเลยว่า mage ทีมเราเนี่ยหูยน่ารักมาก น้องยอมเสีย flicker เพื่อมาช่วยเรานะทุกคน นี่ผมพิมพ์บอกเลยนะว่าน้อง mage ส่งเลขบัญชีมาทางเพจเลย คือจังหวะเนี้ยน่ารักจริงนะ ผมมามาสามนะครับ น้อง mage กับอ่า carry เนี่ยเขาน่าจะมาด้วยกันนะ ผมเนี่ยกะให้ค่าขนมน้องสามร้อยนะครับ แต่น้องไม่ทักมานะ เออถ้าน้อง mage เห็นคลิปนี้ก็ทักมาหน่อยนะครับ ถ้าไม่มาด้วยกันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยปล่อยเราตายนะ แล้วผมมีภาพจำกับอะไรที่แบบทูเลนแปะ ulti ใส่อย่างเงี้ย แทง flicker หนีอ่ะมีนะ ผมเคยเจอแบบบ่อยมาก โดนคีร่า shutdown ไปนะครับ แต่ว่าได้ดอเรียกับ carry ฝั่งเขามา มาเข้าสู่การเดินเกมกันต่อเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอา Execute ไปเล่นตามเนี่ย อย่างแรกเลยต้องมั่นใจว่าจบ damage ได้นะ แล้วก็หา map เก่งนะครับ หาจังหวะเข้า fight เก่งๆ ดึงจังหวะให้เพื่อนเล่นได้นะ ข้างล่างเนี่ยฝั่งตรงข้ามมาปิดซิลเยอะเลยนะครับ ตรงนี้เราเล่นได้เลยนะ เห็นไหมครับ ผมเนี่ยโฟกัสเทวนัทตัวแรกเลย พอเราเก็บ carry ฝั่งเขามาได้เนี่ยที่เหลือเราก็เล่นง่ายละ ตรงนี้ตัดสินใจ max เลยนะ เขาจ่าย damage ใส่เราไปเยอะมากเลยนะครับ เอลสูกดแข็งสวยด้วย หนึ่งแลกสี่เนี่ยยังไงก็คุ้มมากๆเลยนะครับ fight นี้ แถมป่าเราไปต่อ blue buff ฝั่งเขามาได้ด้วยนะ ป้อมล่างก็ได้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้การเงินห่าง สามพัน เลยนะครับ ถ้าเราเอามาในเกมที่ฝั่งเขาเนี่ยการตัวเรายากเนี่ยแนะนำเลยนะ Execute เช่นเกมนี้เนี่ย carry เขาเป็นเทวนานะ แล้วก็ลงเป็นดอเรียนะครับ ยัดไปเนี่ยยังไงก็เจ็บคู่แน่นอนนะ
邪悪な心があると、完歩きのせいに体ごと乗っ取られてし
มุมเล่นไม่ค่อยดีนะครับ ผมเลยตัดสินใจไม่เข้านะ จังหวะนี้ เมจตายอยู่ด้วย รอฟอร์เรนมาปิดหลังนะ
花はもう抜いている。
เวเลสเสีย ulti ไป ตรงนี้น่าจะได้แค่เลือดป้อมกลางนิดหน่อยนะครับ แล้วก็รอ object ต่อไปนะ ดูว่าเพื่อนจะเอา Dark Slayer หรือว่ามังกร เราก็โซนพุ่มแล้วก็หา map รอเลยนะครับ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
ตอนนี้ยังไม่แปดนาทีเลยนะครับเนี่ยคิวกันเถื่อนจัดเลย ผมตัดสินใจไม่เล่นนะครับ
抜いている。
อ่ะเดี๋ยวมาดูทูเลนแปด ulti กัน เห็นไหมครับว่าแค่กด skill สองเนี่ย ก็หลบได้แล้วนะครับ ulti ทูเลน ผมจะอธิบาย skill ลิกเตอร์นิดนึงนะเผื่อหลายคนอย่างงงนะครับ จะอธิบายดาบแต่ละสีทำอะไรได้แล้วกัน จะเริ่มจาก passive skill หนึ่งแล้วก็ skill สอง ดาบดินนะครับ พื้นที่ปกติที่เรายืนอยู่เลยเนี่ย จะทำให้เราถึกขึ้นนั่นเองนะ ได้เกราะมากขึ้น skill หนึ่งเนี่ย ถ้าโจมตีโดนก็จะตีเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill สอง จะฟื้นฟู เอช พี ที่เสียไปนั่นเอง ง่ายๆเลยนะครับ ดาบดินเนี่ยจะถึกมาก ได้ตีเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกราะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนดาบน้ำเนี่ย passive ก็ถ้าอยู่ในน้ำก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ skill หนึ่งเนี่ยจะพุ่งได้ไกลนะ เลือดศัตรูยิ่งน้อยเนี่ย damage จะยิ่งแรงขึ้น skill สองเนี่ยจะเป็นการผลักนั่นเองนะครับ ถ้าอยู่ในน้ำนะ ดาบสีฟ้า
完歩機のせいのために人々が殺し合っている。
ดาบสีเขียวเนี่ยถ้าเราอยู่ในพุ่มหญ้าเนี่ยจะเพิ่มโบนัสความเสียหายนะครับแล้วก็งัด stun นะ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
อันนี้นี่คือดาบยอดฮิตของลิกเตอร์เลยนะครับ เราสามารถแจกหนมนะได้ทุกพุ่มเลยนะ ถ้าดักเจอนี่สยองแน่นอน passive ก็จะเป็นการฟื้นฟู เอช พี นะครับ เราอยู่ในหญ้าเนี่ยเลือดจะเด้งตลอด แล้วมุมนี้ดักสวยนะครับ ปิดหลังเข้าเทวนัทแบบนี้รอดยากครับ เพื่อนเรายังนัว fight อยู่นะ คีร่าฝั่งตรงข้ามนี่เอาเรื่องจัดเลย เก็บเอลสู่ฝั่งเรามาได้นะครับ แต่ว่า mage เรายังพิ้วอยู่นะ ช็อตนี้ยังรอดออกมาได้นะครับ จากนั้นก็มาดักเหมือนเดิมเลยนะ นี่สิบนาทีนะครับเนี่ยคิวมันไปเยอะมาก เห็นไหมครับว่าถ้าเจอ mage ขาตายอย่างเทวนาเนี่ยเข้าถึงง่ายมากเลยนะ
邪悪な心があると、完歩機のせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
ฝั่งเขามาเยอะนะครับ ถ้าเพื่อนไม่พร้อมเล่นเนี่ยเราก็ไม่ฝืนเล่นนะ ถ้าเราเข้าไม่ถึง carry เขาเนี่ยก็ไม่ต้องตัดสินใจเข้านะ อย่างน้อยเข้าไปเนี่ยต้องเจอ carry เจอ mage นะครับ เรียก skill สำคัญฝั่งเขาได้ ตรงนี้เราจะต่อ skill ก็ได้นะ งัด creep ทีนึงแล้วก็งัดหา carry ฝั่งเขาอีกหนึ่งทีนะครับ ก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้ mage เราโดนนะ ผมตัดสินใจอยู่เหมือนกันว่าจะเล่นไม่เล่น แต่ว่าเทลเขาแหลมนะครับ ตรงนี้ก็โดนไป ก็หนึ่งแลกสามนะถือว่าคุ้มมากเลย
刀はもう抜いている。
ตอนนี้เราเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอา Dark Slayer หรือว่าจะทำเลนต่อนะ คีร่าฝั่งเขาเนี่ยลึกมากเลยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจไปปิดเลย ฝั่งเขาเหลือแค่สองตัวด้วยนะ ถ้าได้คีร่าเนี่ย เรา object ง่ายแน่ เดินบีบเลยนะครับ แบบนี้รอดยากครับคีร่า เห็นไหมครับว่าลิกเตอร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องออก damage เลยนะ
の時。
มันมี damage จาก ultimate อยู่แล้วนะครับ ขอแค่เราเนี่ยยืนแช่ได้นานมากพอ ยิ่งเราแช่นานเนี่ย ความเสียหายก็จะทวีคูณขึ้นมากเลยนะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราจะเข้า fight เนี่ยเราต้องกด ulti ก่อนนะ ulti แล้วก็งัดนั่นเองนะครับ combo ง่ายๆนะ
我がカンホキの生の戦闘意欲がますます強くなってしまうな。
เหมือนเดิมเลยนะครับ ดักมุมนะ ตรงนี้เทลแหลมมากเลยนะครับ ต่อ skill ใส่ creep นะ แบบนี้รอดยากครับ ถ้าเราเข้าไม่ถึงตัวเนี่ย งัด creep หนึ่งทีก็ได้ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็งัดหา carry แต่ต้องมั่นใจว่าเขาไม่มี flicker ไม่มีอะไรนะ
はもう抜いている。
ถ้าเข้าไปแล้วเขามี flicker เนี่ย ก็อาจจะเล่นยากนิดนึง หรือว่าถ้าเจอฮีโร่อย่างเฟนิกซ์อย่างเอลซูเนี่ย ก็เอา flicker มาได้เลยนะครับ
邪悪な心があると、
เพราะว่าฮีโร่ที่มี skill หนีเนี่ย
カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまう。
เราใช้ flicker ตามเนี่ย เราจะสร้าง damage ได้มากกว่า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แต่นี่เป็นเทวนานะ ถ้าเข้าถึงตัว skill นึงเนี่ย ยังไงก็ไม่รอด เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเก็บ skill ไว้ตามอยู่แล้วนะครับ สังเกตไหมว่าผมจะไม่ค่อยงัดเบิ้ลนะ จะงัดเข้าไปแล้วก็ไล่ตีซะส่วนใหญ่ แล้วก็เอา ulti แช่ ถ้าเขา flicker เนี่ย เราก็
のせいのために人々が殺し合って。
skill หนึ่งอีกทีหนึ่งตามได้เลยนะครับ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
ไฟนี้ได้ป้อมมาสองทางนะครับ ตรงนี้ต้องรับ carry นะครับ carry รอดแต่เราไม่รอดนะ แล้วเลนกลางคีร่าหิวเอลสูมากเลยครับ โดนเอลสู shutdown ไป เดี๋ยวรอเพื่อนเกิดแล้วก็เอา Dark Slayer ได้เลยนะครับ เวเลสหิวเอลสูนะเมื่อกี้ โดนเลย
決闘の時。
จากนั้นก็รอเอา Dark Slayer เลยนะครับ ฝั่งเขาไม่มีป่ากับออฟเลนนะ ถ้ามาเนี่ยเราเล่นได้เลย
この力で、我が艦補機の生の戦闘意欲がますます強くなってしまうな。
นี่ roam นะครับเนี่ย kill ไปสิบหกตัวนะ ส่วนใหญ่เนี่ยผม kill ประมาณ เจ็ดแปด ตัว up หมดเลยนะครับ อย่างที่บอกนะ มันเป็นฮีโร่ที่เวอร์มากลิกเตอร์
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
แล้วก็ meta ด้วย patch นี้เล่นได้ทั้งออฟเลนทั้งโรมมิ่งเลยนะ
すべてを切るまで。
ตรงกลางเพื่อนเรารีบ fight ไปนิดนึงนะครับ ผมกะจะรอ wave บนนะ แต่ว่าเขาจ่าย skill ไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เรา max เลย เข้าสุดได้เลยนะ เหลือคีร่าแค่ตัวเดียวนะครับ
艦補機の力よ。刀は神。
เกมนี้ก็ชนะไปครับ Legendary เอ็ม วี พี แล้วก็เหรียญทอง Fighter นะ kill สิบแปด ตายสอง assist สิบสอง ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเดินเกม Riktor Execute เกมนี้เนี่ยฝั่งเขา Roaming เนี่ยเป็นดอเรียนะครับ แล้วก็ แครี่ เป็นเทวนาสมันเลยทำจังหวะให้เทลเนี่ยสวนได้ยากนะ ถ้าโรมมิ่งเป็นพวกเทนหรือว่าบอลดัมเนี่ยเทลอาจจะได้จ่าย damage มากกว่านี้นะครับ แต่พอเป็นดอเรียเนี่ยมันก็รับ damage ได้ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ ดอเรียมันก็เลยเจ็บคู่นะ กลายเป็นว่าจังหวะที่ผมเข้าเนี่ยจะเอลสุหรือ ยู เอ เนี่ยสามารถสาด skill มาช่วยได้เลย เทวนาเนี่ยจะหนียากมากนะครับ แค่ดวลกัน หนึ่งหนึ่ง เนี่ย ถ้าคนดูสังเกตนะ ผม solo queue เทวนาเนี่ยประมาณ สามสี่ ตัวเลยนะครับ หรือมากกว่านั้นนะผมไม่ได้นับเหมือนกัน แต่จำได้ว่าเทลเนี่ยโดนผมเยอะมาก แทบจะไม่ได้เล่นพอลิกเตอร์ตัวเดียวเลยนะครับ ไม่ว่าจะ damage รุนแรงแค่ไหนเนี่ย ถ้าเป็นฮีโร่ขาตายเนี่ยโดนลิกเตอร์หมดนะ แล้ว rank นี้เนี่ยเขาจะการ carry กันไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมก็เลยอยากให้คนดูใช้ช่องว่างตรงนี้เอาไปปรับใช้แล้วก็ลองเล่นดูนะ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยไม่ต้องฝืนเอา execute มาตามผมนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมเล่นแบบหิวแต้มนะ เล่นแบบบ้า kill เล่นแบบให้ได้ เอ็ม วี พี ชัวร์ๆนะครับ แล้วค่าพลังมันบวกเยอะ อ่า ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ พอเห็นผู้ติดตามเพิ่มเนี่ยผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ